ชัยชนะบุญนะโชติเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงนักร้องลูกทุ่ง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จากผลงานการเป็นนักร้องลูกทุ่งเสียงดี และสร้างสรรค์เพลงฮิตอย่างมากมาย นอกจากนั้นยังมีความสามารถในศิลปะการแสดงภาคกลาง เช่นลิเก ลำตัด เพลงอีแซว การแสดงตลก รวมถึงการแต่งเพลง ชัยชนะบุญนะโชติยังได้สร้างนักร้องประดับวงการเพลงลูกทุ่งไว้หลายคน หนึ่งในนั้นคือไวยพจน์เพชรสุพรรณ ไปรู้จักครูเพลงท่านนี้กันนะครับ ชัยชนะบุญนะโชติ เกิดเมื่อวันที่ ห้า มกราคม ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ตำบลบางเล่า อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นลูกคนที่ห้าของคุณพ่อบุญชู และคุณแม่แฉ่งบุญนะโชติ มีพี่น้องทั้งหมด เก้า คน เข้ารับการศึกษาเบื้องต้น ที่โรงเรียนประชาบาลวัดสามร่ม จบการศึกษาประถมปีที่สี่ แล้วไม่ได้ศึกษาต่อ เนื่องจากพ่อแม่เป็นคนยากจน ต้องรับจ้างทำสวนหมาก และสวนมะม่วง จึงอยู่ไม่เป็นที่เป็นทาง ตอนแรกอาศัยอยู่กับญาติที่จังหวัดปราจีนบุรี จากนั้นย้ายมาอยู่กับน้าชาย ซึ่งเป็นหัวหน้าลิเกที่อำเภอบ้านสร้าง แล้วกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดฉะเชิงเทราอีกครั้ง ชัยชนะบุญนะโชติชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก ยามว่างเขาจะร้องเพลงอยู่เสมอ และบังเอิญในช่วงนั้นมีครูคนหนึ่งชอบฟังเพลง จึงได้ชัยชนะร้องให้ฟังอยู่เป็นประจำ ชัยชนะมีความชื่นชอบในเพลงของคำรณสัมปุญญานนท์และเพลงของสมยศทัศนพันธ์เป็นอย่างมาก หลังจากที่ค้นพบว่าตัวเองมีพรสวรรค์ในด้านนี้อยู่บ้าง เขากับน้องชายคือชัยณรงค์บุญนะโชติก็ไปรับจ้างร้องเพลงตามงานเล็กๆที่อยู่ใกล้บ้านในบางครั้ง เพราะความยากจนเพื่อจะได้อาศัยเรียนหนังสือชีวิตวัยเด็กของชัยชนะบุญนะโชติจึงต้องไปเป็นลูกศิษย์วัด เมื่อเรียนจบชั้นป สี่ แล้วไม่มีเงินไปเรียนต่อ ต่อมามีนายวิเชียรตัญญสิทธิ์ ซึ่งทำงานอยู่ที่บริษัทสสำราญไทยแลนด์ ที่ทำมีดช้อนลงหินที่กรุงเทพ ได้มาบวชที่วัดที่ชัยชนะบุญนะโชติเป็นลูกศิษย์วัดอยู่ จึงขอเป็นลูกศิษย์หลวงพี่วิเชียร เมื่อหลวงพี่วิเชียรสึกจากพระได้ชวนชัยชนะบุญนะโชติซึ่งตอนนั้นอายุ สิบสี่ ปี ให้ไปทำงานที่บริษัทสสำราญไทยแลนด์ ที่ซอยกิ่งเพชร เขาก็ไปทำงานอยู่ สอง ปีก็กลับบ้านที่จังหวัดฉะเชิงเทรา มาบ้านครั้งนี้ ไปทำงานเป็นเด็กรถในยามว่าง เขากับชัยนรงค์ผู้เป็นน้อง ก็อาศัยบริเวณท้ายรถโดยสารเป็นเวทีการแสดงร้องเพลงของเขาโดยเก็บเงินจากบรรดาเด็กรถด้วยกันเพื่อเข้าชมการแสดงชีวิตในช่วงนี้เองทำให้ชัยชนะเริ่มก้าวเข้าสู่การเป็นนักร้องอย่างจริงจังมากขึ้นเมื่อเขาเริ่มเป็นนักร้องสมัครเล่นตามงานบวชงานแต่งงานซึ่งก็มีคนที่ชื่นชอบและมอบเงินเป็นของขวัญอยู่เป็นประจำ เมื่อครั้งถึงงานประจำปีหลวงพ่อโสธร ชัยชนะบุญนะโชติได้ไปขอร้องเพลงที่ร้านเกษตรซึ่งมาออกร้านขายอาหารที่นี่ชัยชนะกลายเป็นนักร้องที่ผู้คนชื่นชอบเป็นอย่างมากขณะที่ชัยชนะร้องเพลงอยู่นั้นนายบุญยงสาคริยะ ซึ่งมีวงดนตรีลูกตะวันออกได้มาเปิดร้านขายอาหารและแสดงดนตรีอยู่ด้วยได้มายืนฟังชัยชนะร้องเพลงร้องในแนวคำรณสัมปุญญานนท์เห็นว่าชัยชนะเป็นนักร้องเสียงดี จึงชวนไปร้องเพลงกับตนในช่วงที่มีงานโดยออกตระเวนแสดงดนตรีในภาคตะวันออกจนมีชื่อเสียง ในชื่อคำรณน้อยทำให้ชัยชนะเริ่มหันมาชอบเพลงในแนวของคำรณอีกคน มีครั้งหนึ่งวงดนตรีตะวันออกเข้าประกวดที่สถานีโทรทัศน์ช่องห้าชัยชนะบุญโชติขับร้องเพลงชีวิตชาวนาของคำรณทำให้นายเตียงโอสิริผู้จัดการฝ่ายแผ่นเสียงของบริษัทกมลสุโกศล และเป็นพ่อของปจุจุรีโอสิริ ซึ่งเป็นนักร้องนักแสดงและศิลปินแห่งชาติผู้ล่วงลับไปแล้วได้ชมรายการอยู่ด้วย และเมื่อครูพยงมุกดาได้แต่งเพลงของเขาไม่เอาของเราไม่ให้ ที่พูดถึงกรณีพิพาทเรื่องเขาพระวิหาร ไปเสนอนายเตียงนายเตียงจึงให้คนไปตามหาตัวชัยชนะบุญนาโชติมาบันทึกแผ่นเสียงงานนี้ครูพยงได้แต่งเพลงให้ชัยชนะอีกเพลงคือ ยี่สิบเอ็ด รำลึกจึงทำให้ชัยชนะบุญนาโชติมีโอกาสได้บันทึกเสียงครั้งแรกเมื่ออายุ สิบหก ปีและสองเพลงที่ทำให้เขาพอมีชื่อเสียงอยู่บ้างจากนั้นชัยชนะก็ออกเดินสายไปกับวงดนตรีของครูพยงมุกดา ครั้นพออายุ สิบแปด ปีก็แอบหนีครูพยงไปบันทึกเสียงให้กับครูพิพัฒน์บริบูรณ์รวม สิบสี่ เพลง และได้ค่าเหนื่อยเป็นทองคำ ยี่สิบ บาทงานนี้เขาได้อัดเพลงบางกอกน้อยที่นักร้องดังหลายคนอย่างทูลทองใจชรินนันทนาครและนฤทธิ์อารีปฏิเสธที่จะร้องเพราะความยาก และเพลงนี้เมื่อเปิดออกอากาศทำให้เขามีชื่อเสียงโด่งดังในทันทีจากนั้นผลงานเพลงของชัยชนะบุญโชติ ก็เป็นที่ชื่นชอบของบรรดาแฟนเพลงมาอย่างยาวนานจนถึงทุกวันนี้ ผลงานที่สร้างชื่อเสียงเช่นเพลงบางกอกน้อย งานเขียนของครูพิพัฒน์บริบูรณ์แม่แตงร่มใบงานเขียนของครูไพบูลย์บุตรขันใจนางเหมือนทางรถงานเขียนของครูฉลองการเกต ล่องใต้งานเขียนของครูพยงมุกดานาล่มงานเขียนของประพันธ์สุริยศักดิ์ดอกดินทวินฟ้าผลงานการเขียนของครูไพบูลย์บุตรขันสัมพันธ์รักนักเพลงร้องคู่กับผ่องศรีวรนุชกระท่อมปลายนา และอีกหลายผลงานเพลง ชัยชนะบุญโชตินอกจากจะเป็นนักร้องแล้วยังมีความสามารถในการประพันธ์เพลงอีกด้วยซึ่งหลายเพลงที่เป็นที่นิยมอย่างเช่นสามปีที่ไร้นาง ไวยพจน์เพชรสุพรรณเป็นผู้ขับร้องไว้สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจให้ยงยุทธเชี่ยวชาญชัย แม่ช่อพยอมมอบให้ก้านแก้วสุพรรณเป็นผู้ร้องทุ่งร้างนางลืมให้ชินกรไกรราชมาลัยจากนักเพลงให้รุ่งเพชรแหลมสิงห์หลงจันทร์ชัยนรงค์บุญโชติเมื่อฉันขาดเธอให้เพชรพนมรุ้งมาลัยรักจากมิตรเพลงให้รุ่งโพธารามเป็นผู้ร้องไว้ ชัยชนะบุญโชติยังเป็นนักปั้นนักร้องอีกด้วยสร้างลูกศิษย์ในวงการให้เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงไว้หลายคนเช่นไวยพจน์เพชรสุพรรณเดือนเพ็ญณสามพรานชัยนรงค์บุญโชติเยี่ยมโยธกา และแดนดอนเจดีนอกจากนั้นเขายังมีความสามารถในการแหล่ทำขวัญนาคแสดงลิเกเพลงฉ่อยละครเพลงลำตัดและการร้องเพลงอีแซว รางวัลเกียรติยศ รับรางวัลโล่พระราชทาน จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในงานกึ่งศตวรรษลูกทุ่งไทยครั้งที่หนึ่งจากเพลงแตงร่มใบครั้งที่สองจากเพลงชายสามโบสถ์ รับประกาศเกียรติคุณกึ่งศตวรรษลูกทุ่งสืบสานวัฒนธรรมจากผลงานเพลงบ้ากัญชาได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักร้องเพลงลูกทุ่งประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ส่วนครูเจนภพจบกระบวนวันได้พูดถึงชัยชนะบุญโชติเอาไว้ว่า ชัยชนะได้ฉายาว่าเป็นคำรณน้อยเพราะเส้นทางการไต่เต้ามาเป็นยอดศิลปินนั้นมีครูคำลนสัมปุญญานนท์เป็นต้นแบบ หัดร้องเพลงครูคำรณสัมปุญญานนท์ควบคู่มาพร้อมกับครูสมยศทัศนพันธ์แต่น้ำเสียงและร่องคอมาทางเสียงแบบใสหวานสูงเข้ากับทางเพลงของครูคำรณมากกว่า ชัยชนะเก่งรอบด้านชนิดที่เรียกว่าร้องได้ทุกแนว โฮแบบคำรณก็ทำได้ จะออกทางลิเกลำตัดเพลงฉ่อย เพลงอีแซว เพลงเกี่ยวข้าวแกทำได้หมด โดยเฉพาะการแหล่ อย่าลืมว่าชัยชนะคือนักร้องเพลงแหล่ปนสากลคนแรกของเมืองไทยนะครับ ในสมัยก่อน ยุคที่วัดเปิดเครื่องขยายเสียง เพลงที่เปิดล้วนเป็นเพลงที่เป็นมงคลต่อผู้ฟัง อย่างเช่นเพลงชัยชนะบุญนะโชติ จะกระหึ่มก้องไปทั่วทั้งคุ้งน้ำ ประเภทเชิญทอดผ้าป่าสามัคคี เชิญทำบุญทอดกฐิน ทำบุญกันไว้เถิด เชิญสร้างกุฏิถวายวัด บวชทดแทนพระคุณพ่อแม่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ครูเจนภพจบกระบวนวัน ได้กล่าวถึงครูชัยชนะบุญนะโชติเอาไว้ ขอบคุณบรรดาแฟนเพลงที่ติดตามรับฟังมาจนถึงเวลานี้ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน จะได้ไม่พลาดครั้งต่อไป โชคดี สวัสดีครับ